บอสณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ชี้แจงเคลียร์ชัดอีกครั้งสาเหตุยกเลิกอิงฟ้าร่วมงานกับแจ๊คสันหวัง จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวออกมาว่าอิงฟ้าวราหะจะได้ร่วมงานกับแจ๊คสันหวัง ด้านตัวอิงฟ้าเองก็รู้สึกตื่นเต้นมาก และแฟนๆเองก็รอติดตาม แต่ก็มีกระแสดราม่าเบาๆออกมาบอกว่า บางคนไม่พอใจที่อิงฟ้าจะได้ร่วมงานกับแจ๊คสันหวัง ซึ่งด้านแฟนๆค่ะก็พากันออกมาปกป้องบอกว่าทั้งคู่แค่ร่วมงานกันไม่ได้แต่งงานกันอย่าแขวะกันเลย และล่าสุดเมื่อถึงวันร่วมงานค่ะด้านบอสณวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความภาพแชทที่คุยกับทีมงานว่าขอยกเลิก โดยชี้แจงรายละเอียดยิบเลยค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่ามีหลายคนถามเรื่องแจ๊คสันหวัง วันนี้ไม่ได้ไปร่วมงานครับ ผมเป็นคนขอยกเลิกเองครับ เหตุผลตามนี้ครับ และล่าสุดค่ะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกครั้งถึงประเด็นนี้ประมาณว่าร่วมงานกับแจ๊คสันหวังจริง ได้รับงานและจองกันมาเป็นเดือนๆเพื่อจะร่วมงานกันในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เป็นงานปาร์ตี้พิเศษ พอใกล้วันทางเราได้มีการทวงถามว่าจะให้อิงฟ้าไปทำกิจกรรมอะไร แต่ทางนั้นก็บอกกลับมาว่าเดี๋ยวจะเรียนผู้ใหญ่และแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงและใกล้วันงานเกินไป และเราไม่รู้ว่าให้อิงฟ้าไปทำอะไร ถ้าสมมุติเกิดให้อิงฟ้าไปทำอะไรกับแจ๊คสันหวังหน้างาน แล้วเกิดโดนตำหนิมาทางเราก็ไม่สบายใจ และเพื่อไม่ให้ทางอิงฟ้าและแจ๊คสันหวังเสียหายก็จึงขอยกเลิกไปก่อน ทางผู้จัดการเองก็เข้าใจไม่มีปัญหาอะไรกันแน่นอน เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากของคุณณวัฒน์กันสักนิดกันดีกว่าค่ะ
เรื่องแจ๊คสันหวัง แจ๊คสันหวังเนี่ยเราได้รับงานแล้วจริง ๆ ครับ ได้จองงานแล้วจริง ๆ จองมาเป็นเดือนๆ <coughs> เพื่อจะไปงานวันนี้คืนนี้ แต่พอเวลาใกล้ ๆ ขึ้นมามากขึ้น เราขอถึงกิจกรรมที่ให้ทำ ก็มีบอกว่าเดี๋ยวกิจกรรมจะมีนะแล้วเราก็ทวงไปอย่างที่ผมโพสต์นะครับทวงไปล่าสุดก็คืออิงฟ้าทำอะไรบ้างกิจกรรมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังแจ้งผู้ใหญ่เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ทั้งหมด ผมก็คิดว่ามันก็หนึ่งสุ่มเสี่ยงสองมันใกล้เกินไปสามเราไม่รู้ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเราไม่พูดตั้งแต่ตอนนี้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบอกว่า ให้ไป tie-in product คลินิกสมมุติให้ไปถ่ายรูปกับคลินิกสมมุติ หรือให้ขึ้นไปทำอะไรบางอย่างกับแจ็คสันหวังสมมุติ เหมือนกับที่ดาราบางคนอาจจะถูกแบบตำหนิหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่สบายใจว่าให้ทำอะไร แต่เราต้องดูด้วยว่าความเหมาะสม ข้อหนึ่งติดขัดไหมถึงเรื่องการเป็นพรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ในเครือแบรนด์นี้ แต่เราไม่ได้เป็นแบรนด์นี้ นั่นคือข้อจำกัด ข้อหนึ่งและข้อที่สองก็คือ ไม่ส่งตารางงานที่ให้ทำ มาให้แน่นอนส่งแค่เวลาว่าทุ่มหนึ่งนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปแล้วเราต้องทำอะไร เราถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปแล้วทำอะไรแล้ว เกิดบางคนเกิดเขาไม่รู้สึกพอใจ เราอะจะเป็นคนเสีย นะครับ เอาเป็นว่าเราก็เลยคิดว่าก็ยกเลิกไปก่อนคือต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ เพราะว่าแฟนคลับเองเนี่ยบางคนก็เตรียมที่จะพบกับอิงฟ้า แต่ว่าในอีกฐานแฟนคลับหนึ่งของศิลปินฝั่งผู้ชาย ก็ยอมรับว่าเขาก็ห่วงศิลปินเขา ก็เลยหนักใจไม่รู้จะทำยังไง คือเราอะอยากไปด้วยกันได้ทั้งหมดนะฮะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ก็ผมก็บอกกันตรงๆในด้อมอะ บอกว่าผมขออนุญาต cancel งานนี้นะครับ ขออภัยจริงๆ แล้วผมก็บอกกับทางสปอนเซอร์ว่าขออนุญาตใช้หนี้งานอันเนี้ยให้เป็นงานครั้งต่อไป
เรียกว่าบอสณวัฒน์ขอตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้อิงฟ้าและแจ๊คสันหวังเนี่ยเสียหายนั่นเองค่ะ